โควิด สิบเก้า ระลอก ห้า ระบาดหนักทำ ATK เริ่มขาดตลาด อย.ยันไม่มียี่ห้อไหนสามารถตรวจพบโอมิครอน ย้ำควรตรวจสอบก่อนซื้อ หมูไม่โดดเดี่ยว ไข่ไก่ขยับราคาแพงด้วยประกาศขึ้นราคาเพิ่มแผงละ หก บาทเริ่มวันนี้ ซูซี่สุศิราโพสต์ไทม์ไลน์รับติดโควิด สิบเก้า แจ้งช่วงออกจากบ้านไปที่สาธารณะยังไม่ติดเชื้อ ติดตามทุกประเด็นพร้อมกันได้ในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ครับ
ะ
ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการข่าวสามสีกับเราทั้งสามคนเลยครับดูสดๆครับทางช่องสามกดสามสิบสามและสามารถฟังสดๆทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกนะครับเช่นเคยนะฮะหลากหลายประเด็นให้มาอัปเดตกันนะฮะแน่นอนต้องเกาะติดกันอย่างใกล้ชิดกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในบ้านเรานะฮะที่
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ก็ต้องบอกเลยนะวันนี้คือมีหลายประเทศเออขออภัยครับหลายจังหวัด
อืม
ในประเทศไทยนั่นแหละครับที่มียอดผู้ติดเชื้อโควิด
ค่ะ
สิบเก้า เพิ่มสูงขึ้นครับ วันนี้ครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดรายใหม่ครับในประเทศอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อยยี่สิบหก ราย ซึ่งจังหวัดชลบุรียังคงเป็นอันดับหนึ่งนะฮะพบผู้ติดเชื้อมากที่สุดในประเทศครับเฉพาะที่ชลบุรีที่เดียวพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ เจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด รายครับส่วนที่ตามมาติดๆก็คือจังหวัดสมุทรปราการที่มียอดผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ หกร้อยเก้าสิบสาม รายครับเรียกว่าทั้งสองจังหวัดนำกรุงเทพมหานครไปแล้วนะครับตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ของกรุงเทพวันนี้อยู่ที่ ห้าร้อยสามสิบสี่ รายครับนอกจากนี้ยังมีอีกหลายจังหวัดที่พบคลัสเตอร์ใหม่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างจังหวัดนครราชสีมาครับล่าสุดวันนี้พบผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่ม หนึ่งร้อยสิบ รายโดยพบคลัสเตอร์ของร้านอาหารสองแห่งครับที่เริ่มจากมีผู้ติดเชื้อ สี่ รายและต่อมาได้มีผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์นี้เพิ่มอย่างต่อเนื่องรวมแล้ว สี่สิบเอ็ด รายด้วยกันครับในขณะเดียวกันคลัสเตอร์นักศึกษา มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีครับก็ยังพบผู้ป่วยใหม่เพิ่มขึ้นอีกกว่าร้อยรายครับซึ่งวันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้ออกมาตรการเข้มขอให้ประชาชนออกจากบ้านเท่าที่จำเป็นเพื่อสกัดกั้นการระบาดแล้วครับ
ต่อกันที่จังหวัดเชียงใหม่นะคะ วันนี้มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองร้อย รายด้วยกัน โดยพบผู้ติดเชื้อที่เดินทางมาจากต่างพื้นที่ และมาจากคลัสเตอร์ร้านอาหารภายในจังหวัด สิบห้า คลัสเตอร์ ซึ่งตอนนี้คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่ ได้มีคำสั่งปิดร้านอาหารทั้ง สิบห้า คลัสเตอร์แล้วค่ะ ขณะที่จังหวัดพะเยานะคะ ก็มีรายงานผู้ติดเชื้อรายใหม่จำนวน สี่สิบเก้า ราย โดยพบจากคลัสเตอร์เดิมที่ยังพบการระบาดต่อเนื่อง นั่นก็คือคลัสเตอร์เขาดาวนั่นเอง รวมผู้ป่วยติดเชื้อสะสมระลอกใหม่ในจังหวัดพะเยา ตอนนี้มีทั้งสิ้น สามพันสามสิบเจ็ด รายแล้วค่ะ
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะพบผู้ติดเชื้อรายใหม่ สี่ร้อยห้าสิบ คนค่ะเป็นการติดเชื้อภายในจังหวัด สี่ร้อยยี่สิบหก คนและมีรายงานว่ามีเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ขวบติดเชื้อ ห้าสิบสอง คนด้วยกันค่ะส่วนใหญ่เป็นการติดเชื้อคลัสเตอร์งานบุญในชุมชนต่างๆนะคะภาคใต้เองก็ไม่เบาค่ะอย่างที่ภูเก็ตนะคะก็พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า นะคะพุ่งสูงสุดอีกครั้งค่ะโดยมีผู้ติดเชื้อรวมทั้งสิ้นจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบสอง รายค่ะซึ่งถือว่าสูงที่สุดในรอบ สอง ปีของจังหวัดเลยนะคะแบ่งเป็นการติดเชื้อภายในพื้นที่จำนวน ห้าร้อยสิบสาม รายติดเชื้อจากต่างประเทศ สอง รายและติดเชื้อในโครงการภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์อีก หนึ่งร้อยสามสิบสาม รายนะคะส่วนใหญ่ก็จะเห็นว่าการระบาดเนี่ยนะคะก็จะมาจากคลัสเตอร์ทั้งร้านอาหารหรือในแหล่งที่เป็นชุมชนงานบุญต่างๆนะคะฉะนั้นแล้วพวกเรานะคะช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังกันนะคะอย่าไปในพื้นที่ที่เสี่ยงนะคะถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงดูแลตัวเองการ์ดสูงๆเข้าไว้ค่ะ
ค่ะ ถูกต้องที่สุดเลยค่ะและนอกจากโอมิครอนนะคะตอนนี้โหเราต้องมาทำความรู้จักและเฝ้าระวังกันให้ดีเลยทีเดียวนะคะกับเชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์กลายพันธุ์อีกแล้วนะคะอย่างเดลต้าครอนนั่นเองซึ่งล่าสุดนะคะก็มีรายงานว่าพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์กลายพันธุ์นี้แล้วทั่วโลกกว่า ยี่สิบห้า รายค่ะ เป็นอีกหนึ่งชื่อนะคะที่เราต้องทำความรู้จักและเฝ้าจับตามองสำหรับโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าครอนซึ่งชื่อนี้เกิดขึ้นหลังจากศาสตราจารย์คอสตริกิสซึ่งเป็นศาสตราจารย์ด้านวิทยาศาสตร์ชีวภาพมหาวิทยาลัยไซปรัสได้พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยี่สิบห้า รายด้วยกันที่ตัวเชื้อมีลักษณะการผสมเข้าด้วยกันระหว่างเชื้อสายพันธุ์เดลต้าและโอมิครอนโดยดูจากรหัสพันธุกรรมของเชื้อที่ได้นำไปศึกษาวิเคราะห์ทางสถิติแล้วนะคะก่อนจะเรียกเจ้าเชื้อสายพันธุ์นี้ว่าเดลต้าครอนค่ะ เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะทีมข่าวของเราได้สอบถามไปยังผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคภูมิแพ้และภูมิคุ้มกันวิทยาคลินิกคุณหมอบอกว่าตอนนี้องค์การอนามัยโลกยังไม่ได้ประกาศยืนยันการพบเชื้อสายพันธุ์ที่ว่านี้เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคุณหมอกันค่ะ
สรุปแปลผลสำหรับประชาชนทั่วไปอันที่หนึ่ง ยังไม่มีการประกาศพบไวรัสสายพันธุ์ใหม่ที่ชื่อเดลตาคอนเพราะหน่วยงานที่จะประกาศอย่างเป็นทางการมีแค่สองหน่วยก็คือ จี เซ ที่รวบรวมไวรัส กับองค์การอนามัยโลกอันที่สองคาดว่าในอีกไม่กี่วันเนี่ยฝ่ายที่เขาตรวจสอบว่าเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่จริงหรือไม่ก็คงจะประกาศอย่างเป็นทางการออกมาถึงตอนนั้นเราก็จะทราบว่า หนึ่งไม่ใช่ไวรัสสายพันธุ์ใหม่ เป็นความคลาดเคลื่อนอะไรก็ว่าไปกับสองเป็นไวรัสสายพันธุ์ใหม่จริงถ้าจริงก็จะต้องทำการติดตามต่อไปเพื่อดูสามประเด็นด้วยกันก็คือความสามารถในการแพร่ระบาด ความสามารถในการก่อโรคที่รุนแรงและความสามารถในการดื้อวัคซีนถ้าไม่เข้าสามประเด็นนี้นะครับ ไวรัสเดลตาคอนก็จะไม่ถูกประกาศสาธารณะ ก็จะเป็นชื่อรหัสทางวิทยาศาสตร์ต่อไปเหมือนกับอีกนับร้อยนับพันที่มีและไม่ได้ประกาศให้พวกเรารู้
ฟังจากคุณหมอแล้วดังนั้นเราก็อย่าเพิ่งตื่นตระหนกไปนะคะเพราะว่าคำว่าเดลตาครอนนั้นเป็นเพียงการเรียกชื่อโดยนักชีววิทยาท่านหนึ่งเท่านั้นเองยังไงนะคะเราก็ต้องรอการศึกษานะคะและการยืนยันประกาศอย่างเป็นทางการจากองค์การอนามัยโลกนะคะและ จี เซต ก่อนค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะหลังจากเริ่มมีการระบาดของโอมิครอนเนี่ยนะคะหลายๆทุกคนหลายๆจังหวัดเนี่ยนะคะก็เริ่มมีการหาซื้อชุดตรวจ เอ ที เค กันเอาไว้ที่บ้านนะคะจนทำให้ตอนนี้เนี่ยชุดตรวจ เอ ที เค ในหลายจังหวัดเริ่มขาดตลาดแล้วค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโอมิครอนนะคะทำให้ตอนนี้ประชาชนก็แห่ซื้อชุดตรวจ เอ ที เค กันเป็นจำนวนมากค่ะบางคนเนี่ยถึงกับการไปซื้อตรวจกันทุกวันเลยนะคะบางคนก็ซื้อไปกักตุนค่ะทำให้ตอนนี้ชุดตรวจ เอ ที เค เป็นที่ต้องการมากๆจนหลายพื้นที่ของขาดตลาดค่ะนอกจากนี้ยังมีการโฆษณาว่าชุดตรวจ เอ ที เค บางยี่ห้อสามารถตรวจพบเชื้อโอมิครอนได้จนทางอย.เองนะคะได้ออกมาชี้แจงว่าการโฆษณาเช่นนี้เข้าข่ายโฆษณาเกินจริงค่ะเนื่องจากชุดตรวจ เอ ที เค นะคะเป็นการคัดกรองหรือการตรวจหาการติดเชื้อเบื้องต้นเท่านั้นค่ะโดยสามารถตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ได้แต่ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่าเป็นสายพันธุ์ใดและปัจจุบันนะคะก็ยังมีการศึกษาว่าชุดตรวจของบริษัทไหนดีกว่ากันนะคะยังไม่มีนะคะดังนั้นแต่ละยี่ห้อเนี่ยจึงแทบไม่แตกต่างกันเลยค่ะโดยชุดตรวจทุกยี่ห้อในประเทศไทยที่ผ่านอย.นั้นเนี่ยจะต้องผ่านการตรวจสอบและทดสอบกับเชื้อโควิด สิบเก้า หลากหลายสายพันธุ์ก่อนนำเข้ามาจำหน่ายแล้วค่ะ
ก็จริงๆแล้วบำเห็นเพื่อนแชร์อยู่เหมือนกันนะว่าแบบโอ้อันนี้แบบสามารถตรวจโอมิครอนได้งั้นแปลว่า
อืม
ค่ะ
ยังไม่สามารถตรวจได้นะชุดตรวจ
ค่ะ
อืม
เอ ที เค นะครับแต่ว่าถ้าอยากจะตรวจสอบว่าชุดตรวจ เอ ที เค ที่ซื้อมาเนี่ยได้รับการรับรองจากทางอย.หรือเปล่านะฮะก็สามารถทำได้ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ครับที่เราขึ้นให้ตอนนี้สำหรับใครที่รับชมผ่านทางทีวีอยู่นะฮะก็หยิบโทรศัพท์มือถือแล้วสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับตัวลิงก์นี้เนี่ยคือจะพาไปที่ลิงก์ของอย.ครับที่มีรายชื่อยี่ห้อ เอ ที เค ที่ได้รับการอนุมัติให้นำเข้ามาขายในประเทศไทยครับซึ่งตอนนี้เนี่ยมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเก้าสิบหก ยี่ห้อนอกจากนี้ยังมีรายชื่อหน้ากากอนามัยทางการแพทย์นะครับและเครื่องวัด ออกซิเจนในเลือดที่ปลายนิ้วนะครับที่ได้รับการอนุญาตโดยทางอย.ครับก็สามารถดูจากลิงก์นี้ได้เลยนะฮะจะมี list ชื่อให้ขึ้นมาชัดเจนเลยครับหรือว่าเข้าไปที่เว็บไซต์ของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาได้เช่นเดียวกันครับ
พูดถึงเรื่องของ เอ ที เค นะคะ วันนี้ค่ะนายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้กล่าวถึงปัญหา เอ ที เค กาดขาดตลาดนะคะ จึงได้สั่งการค่ะไปยังผู้อำนวยการองค์การเภสัชกรรม ให้เร่งดำเนินการจัดหา เอ ที เค ให้เข้ามาให้มากที่สุด พร้อมทั้งนะคะให้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ เร่งกระจาย เอ ที เค ที่ตอนนี้มีอยู่ประมาณ หนึ่งล้านชุด ไปยังพื้นที่เป้าหมายให้มากที่สุดด้วยค่ะ
มาที่ปัญหาปากท้องกันบ้างนะครับที่ก็ถือว่าเป็นปัญหาใหญ่อยู่เลยนะครับซึ่งก่อนหน้านี้เราเห็นราคาเนื้อหมูหน้าเขียงมีการปรับราคาขึ้นใช่ไหมครับ
ค่ะ อืม
ค่ะ
นอกจากนั้นครับวันนี้มีการปรับราคาขึ้นของราคาไข่ไก่เช่นเดียวกันครับอยู่ที่เพิ่มขึ้นหกบาทต่อแผงเลยแหละครับ
อืม
ผู้ผลิตผู้ค้าและผู้ส่งออกไข่ไก่นะฮะที่เป็นผู้กำหนดราคาแนะนำไข่ไก่ในตลาดทั่วไปนะครับได้ประกาศแจ้งแนะนำราคาไข่ไก่คละหน้าฟาร์มครับจากฟองละสองบาทแปดสิบสตางค์ครับอยู่ที่ฟองละสามบาททำให้อย่างไข่ไก่เบอร์สองขายส่งยกแผงนะครับจากเดิมราคาแผงละแปดสิบเจ็ดบาทก็จะปรับราคาเพิ่มขึ้นอีกหกบาทเป็นเก้าสิบสามบาทครับที่จังหวัดเชียงรายตอนนี้มีการปรับราคาขึ้นแล้วนะฮะส่วนหนึ่งมาจากวัตถุดิบอาหารสัตว์ที่สูงขึ้นครับและค่าขนส่งไข่ไก่จากฟาร์มส่งผลให้การจำหน่ายไข่ไก่แบบขายปลีกและขายส่งรวมไปถึงราคาทุกเบอร์ของไข่ไก่นะฮะได้ปรับขึ้นอยู่ที่ฟองละยี่สิบสตางค์ครับโดยไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาสามบาทสี่สิบสตางค์ครับเบอร์สองราคาสามบาทยี่สิบสตางค์และขณะที่เบอร์สี่และเบอร์ห้าขาดตลาดครับเนื่องจากผู้ประกอบการไม่สามารถนำเข้าแม่ไก่ได้ครับ
ส่วนที่ขอนแก่นนะคะสมาคมสหกรณ์ผู้เลี้ยงไก่ไข่ค่ะมีการประกาศปรับราคาขึ้นฟองละยี่สิบสตางค์เช่นกันนะคะทำให้ราคาไข่คละหน้าฟาร์มสูงถึงฟองละสามบาทตกแผงละหกบาทนะคะซึ่งประชาชนเนี่ยก็ได้ออกไปเลือกซื้อไข่กันตามปกติค่ะแต่ว่าบางคนก็อาจจะลดจำนวนในการซื้อลงนะคะซื้อที่จำเป็นเท่านั้นในขณะที่บางร้านก็ยังพบว่าไม่มีการขึ้นราคาค่ะเพราะว่าบางร้านเองก็เพิ่งจะทราบการประกาศเหมือนกันค่ะขณะที่หลายๆพื้นที่นะคะมีการปรับราคาไข่ไก่กันแล้วแต่ในหลายจังหวัดก็ยังไม่ปรับราคาขึ้นนะคะเพราะว่าบางร้านก็เป็นสต็อกเดิมที่รับมาในราคาเดิมการจะขึ้นราคาทันทีเลยก็อาจจะดูเป็นการเอาเปรียบผู้บริโภคไปหน่อยนะคะอย่างที่ชัยนาทเองรายงานข่าวบอกว่ายังไม่มีการขึ้นราคานะคะแต่ถ้าเกิดว่ามีการสั่งไข่ไก่มาใหม่เมื่อไหร่อาจจะต้องปรับขึ้นตามราคาแนะนำในตลาดเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพักกันก่อนนะฮะช่วงหน้าครับมาติดตามประเด็นของคุณซูซี่สุศิรานะครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวลือออกมานะครับว่าเธอติดโควิด สิบเก้า แต่ยังออกไปในที่สาธารณะนะครับซึ่งก็สร้างความเสียหายให้กับเธอเป็นอย่างมากครับจนเธอต้องออกมาโพสต์ชี้แจงปฏิเสธข่าวลือดังกล่าวนะฮะจะเป็นอย่างไรติดตามช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมัน พี ที
เดย์แฮร์แชมพู
โตโยต้า โคโรลล่า ครอส
ชีนี่ไรซ์ เอฟเฟคทีฟ เซรั่ม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการข่าวสามสีนะคะเริ่มต้นเบรกนี้นะคะด้วยการร่วมแสดงความเสียใจนะคะและร่วมไว้อาลัยแด่การจากไปของศิลปินลูกทุ่งระดับตำนานของประเทศไทยอย่างคุณอาสอนเพชรสอนสุวรรณที่เสียชีวิตลงในวัย เจ็ดสิบสาม ปีค่ะ วงการลูกทุ่งก็ได้รับข่าวร้ายนะคะเมื่อคุณกล้วยแขกลูกชายของคุณอาสอนเพชรสอนสุวรรณได้โพสต์ Facebook ยืนยันการเสียชีวิตของคุณพ่อโดยได้เขียนข้อความว่าหลับให้สบายนะครับพ่อพ่อเหนื่อยมามากแล้วผมสัญญาว่าจะดูแลแม่ให้ดีที่สุดพร้อมติดแฮชแท็กเสียงเพลงของคุณพ่อจะอยู่ในใจของแฟนเพลงทุกคนตลอดไป ก่อนหน้านี้ค่ะคุณอาสอนเพชรป่วยด้วยหลายโรครุมเร้านะคะส่วนสาเหตุการเสียชีวิตในครั้งนี้แพทย์ระบุว่ามาจากการติดเชื้อในกระแสเลือดประกอบกับปอดไม่ดีมาตั้งแต่แรกแล้วรวมถึงมีอาการไตวายและเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่พอและได้จากไปอย่างสงบเมื่อช่วงดึกของวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมาสิริอายุเจ็ดสิบสามปีค่ะ ซึ่งทางครอบครัวก็ได้เคลื่อนศพไปบำเพ็ญกุศลที่วัดยางไทยเจริญผลตำบลบ้านดอนอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีบ้านเกิดของคุณอาโดยช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะคะทางครอบครัวก็ได้จัดให้มีพิธีรดน้ำศพและสวดพระอภิธรรมคืนแรกบรรยากาศในงานก็ยังเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและมีศิลปินมากมายอย่างเช่นแม่ขวัญจิตศรีประจันศิลปินแห่งชาติอาสดใสรุ่งโพทองพี่ออส โฟร์ เอส พี่แจ็คธนพลจ๊ะนงผณีอาเสรีรุ่งสว่างและอีกมากมายเดินทางไปร่วมไว้อาลัยซึ่งช่วงก่อนพิธีสวดพระอภิธรรมจะเริ่มเหล่าศิลปินก็ได้ร่วมกันขัดกล่อมขออภัยค่ะเหล่าศิลปินก็ได้ร่วมกันขับกล่อมบทเพลงเพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่การจากไปของคุณอาสอนเพชรในครั้งนี้ด้วยโดยกำหนดการสวดพระอภิธรรมศพจะจัดไปจนถึงวันที่ สิบห้า มกราคมนี้เวลาหนึ่งทุ่มและจะมีพิธีฌาปนกิจศพในวันที่ สิบหก มกราคมนี้เวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
สำหรับคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณนะคะเป็นอีกหนึ่งศิลปินลูกทุ่งระดับตำนานค่ะเพราะคุณอามีน้ำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์มากๆโด่งดังแบบสุดๆคือในช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะคะโดยเพลงที่สร้างชื่อเสียงให้กับคุณอาเป็นอย่างมากก็คือเพลงข้าวไม่มีขายนะคะเพลงนี้ทำให้คุณอาได้รับรางวัลนักร้องดีเด่นเสาอากาศทองคำจากสถานีวิทยุเสียงสามยอดในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ค่ะนอกจากนี้นะคะยังมีเพลงฮิตมากมายเช่นเพลงหยิกแกมหยอกเข้าเวรรอใจจะขาดมอเตอร์ไซค์ทำหล่นไอหวังตายแน่และอีกมากมายค่ะข่าวสามสีต้องขอแสดงความเสียใจและร่วมไว้อาลัยแด่การจากไปของคุณอาสอนเพชรสอนสุพรรณมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ
มาตอนที่เรื่องของโควิด สิบเก้า ในหมู่คนบันเทิงกันบ้างนะครับถือว่าก็เป็นดราม่าพอสมควรเลยนะฮะเมื่อนางเอกสาวคุณซูซี่สุศิราครับเมื่อก่อนหน้านี้เนี่ยบางสื่อมีการเอ่อออกข่าวไปนะครับว่าเธอรู้ตัวว่าติดโควิด
ค่ะ
สิบเก้าแล้วยังไม่ยอมกักตัวนะครับไปในพื้นที่สาธารณะนะครับจนเธอทนไม่ไหวนะฮะสร้างความเสียหายกับเธอนะฮะต้องออกมาชี้แจงแล้วก็แจงในมุมเธอครับ
อืม ค่ะ
เนื้อหาข่าวเนื้อขออภัยครับเนื้อหาข่าวที่หลายสื่อนะเอาไปลงครับสร้างความเสียหายกับคุณซูซี่นะครับมีใจความประมาณว่าเธอรู้ตัวว่าติดโควิด สิบเก้า แล้วแต่ไม่ยอมกักตัวครับแถมยังตระเวนเที่ยวตามสถานที่ต่างๆทั่วจังหวัดเชียงใหม่ครับจนเกิดการแพร่ระบาดไปทั่วนะฮะแน่นอนว่าโดนเข้าไปแบบนี้ครับก็รับความเสียหายไปเต็มๆเลยนะคุณซูซี่เลยโพสต์ชี้แจงผ่าน Instagram ครับพร้อมแจ้งไทม์ไลน์ของเธออย่างละเอียดเลยครับโดยเธอบอกว่าช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วเธอได้ตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ก่อนไปถ่ายทำละครครับซึ่งผลออกมาว่าไม่พบเชื้อและช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่ผ่านมาเธอก็แข็งแรงดีใช้ชีวิตตามปกติจนกระทั่งวันที่สามมกราคมครับเธอเข้าไปตรวจหาเชื้ออีกนะฮะเพราะว่ามีนัดทานข้าวกับเพื่อนๆซึ่งก็ไม่พบเชื้อครับจนกระทั่งวันที่สี่มกราคมครับเธอออกไปทานข้าวกับเพื่อนๆกลุ่มเดิมแต่พอกลับมาที่พักเริ่มรู้สึกเจ็บคอเหมือนมีไข้พอตื่นเช้ามาในวันที่ห้ามกราคมครับปรากฏว่าอุณหภูมิร่างกายสูงถึง สามสิบแปดจุดสี่ องศาเลยไปเข้ารับการตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ครับและรู้ผลตัวเองว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในวันที่หกมกราคมครับซึ่งทางคลินิกที่ไปตรวจนะฮะเธอก็บอกว่าเคสของเธอเนี่ยถือว่าอาการไม่หนักจึงทำการรักษาตัวที่บ้านเป็นเวลาสิบวันได้นะครับโดยเธอยืนยันว่าเธอแจ้งข้อมูลไทม์ไลน์ทั้งหมดให้กับเพื่อนๆและทุกคนที่เธอไปเจอนะฮะรวมถึงแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้ทราบแล้วนะฮะและอยากจะแก้ข่าวลือว่าเธอติดเชื้อแล้วออกไปที่สาธารณะว่าไม่เป็นความจริงครับ
ส่วนอีกหนึ่งนางเอกน้องพายรินรดานะคะที่เข้ารับการรักษาตัวหลังจากติดเชื้อโควิด สิบเก้า ค่ะล่าสุดน้องก็แจ้งข่าวว่ารักษาตัวหายแล้วนะคะออกจากโรงพยาบาลกลับมาอยู่ที่บ้านแล้วค่ะซึ่งหลังจากนี้น้องก็จะปฏิบัติตามคำแนะนำของคุณหมอต่อไปส่วนคนบันเทิงรายอื่นๆที่ออกมาประกาศยืนยันว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็มีไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะเริ่มที่นักร้องสาวพั้นวรการค่ะที่โพสต์แจ้งว่าเธอเนี่ยมีผลตรวจหาเชื้อเป็นบวกและได้เข้าสู่การดูแลของแพทย์ทันทีพร้อมบอกว่าตอนนี้มีอาการเพียงเล็กน้อยนะคะมีแค่เสมหะกับไอนิดหน่อยเท่านั้นนอกจากนี้ค่ายมี Records นะคะยังโพสต์แจ้งว่าศิลปินในสังกัดอย่างเป๊กวงซิลค่ะก็ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เหมือนกันโดยก่อนที่จะตรวจพบเชื้อนะคะเป๊กก็มีอาการเจ็บคอแล้วก็ไอเล็กน้อยจึงได้เข้ารับการตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมค่ะซึ่งผลออกมาว่าเป็นบวกพบเชื้อค่ะแพทย์ประเมินอาการให้เป็นผู้ป่วยสีเขียวค่ะจึงแยกตัวอยู่ที่บ้านนะคะแล้วก็ติดตามอาการต่อไปส่วนอีกคนที่ได้รับการยืนยันว่าติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็คือคุณตั้มวราวุฒินะคะหลังจากมีอาการเจ็บคอและมีไข้เจ้าตัวก็รีบไปตรวจด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ ที่โรงพยาบาลซึ่งผลออกมาว่าพบเชื้อเช่นกันค่ะตอนนี้ก็เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะยังไงก็ขอส่งกำลังใจให้กับพี่ๆน้องๆนะคะคนบันเทิงทุกๆคนเลยนะคะขอให้คนที่ติดเชื้อก็หายป่วยเร็วๆก็แล้วกันนะคะส่วนพวกเราก็ต้องดูแลตัวเองนะคะขอให้ทุกคนปลอดโควิด สิบเก้า ก็แล้วกันค่ะ
ค่ะดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ มากันที่ข่าวต่อไปค่ะพวกเรานะคะข่าวสามสีทุกคนต้องขอร่วมอวยพรวันเกิดย้อนหลังให้กับพี่ใหม่เจริญปุระค่ะ ซึ่งเมื่อวันก่อนนะคะ ที่กองละครสาบซ่อนรักของค่ายทีวีซีนก็ได้มีการเซอร์ไพรส์วันเกิดพี่ใหม่กลางกองถ่ายเลยแหละค่ะ ถึงแม้จะผ่านวันคล้ายวันเกิดของพี่ใหม่มาแล้วหลายวัน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยพี่ใหม่เกิดวันที่ ห้า มกราคมนะคะ แต่กองละครสาปซ่อนรักของค่ายทีวีซีน ก็มีการนัดแนะกันทำเซอร์ไพรส์วันเกิดย้อนหลังให้กับพี่ใหม่ในกองถ่ายด้วย นำทีมโดยผู้กำกับพี่ฟิลกิติศักดิ์และพระนางของเรื่องอย่างกระทิงขุนรงค์และนิชาณนิชา ที่หอบดอกไม้ช่อใหญ่ พร้อมกับการร้องเพลง Happy Birthday มาเซอร์ไพรส์พี่ใหม่กลางกองถ่ายเลยแหละค่ะและถึงแม้ในวันที่ทำเซอร์ไพรส์กัน ผู้จัดอย่างอปิ่นณัฐนันท์จะไม่ได้มา แต่ก็ไม่พลาด ขอวิดีโอคอลมาร่วมอวยพรด้วย แหมกองถ่ายน่ารักอบอุ่นขนาดนี้ ทำเอาพี่ใหม่ปลื้มสุดๆไปเลยแหละค่ะ นอกจากค่ายทีวีซีแล้วนะคะ แฟนคลับของพี่ใหม่ยังทำโปรเจกต์น่ารักน่ารักด้วยการฉายรูปพี่ใหม่บนจอ แอล อี ดี ใจกลางเมือง รวมถึงซื้อตุ๊กตุ๊กแบนเนอร์อวยพรพี่ใหม่ด้วยแหละค่ะ รายการข่าวสามสีก็ขอร่วมอวยพรย้อนหลังให้กับพี่ใหม่ด้วยนะคะ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีดีดีดังปังดังนะคะ แล้วก็ปังปังปังด้วยสำหรับใครที่คิดถึงการแสดงของพี่ใหม่นะคะ อีกไม่นานแล้วค่ะ เราก็จะได้ชมนะคะ ละครสาปซ่อนรักที่ตอนนี้กำลังเร่งถ่ายทำกันสุดขีดอยู่ อีกไม่นานนะคะ ทางหน้าจอช่องสามได้ชมกันแน่นอนค่ะ
ครับผมมาถึงอีกหนึ่งคนนะฮะหนึ่งพระเอกหนุ่มนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ที่มีวันเกิดเดือนมกราคมเช่นเดียวกันนะนั่นก็คือพลณวัฒน์นั่นเองครับผมซึ่งจะอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับในวันที่ สิบห้า มกราคมนี้ครับทาง เอฟ ซี ของน้องพลนะฮะก็มีการส่งฟู้ดทรัคไปที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยด้วยแหละครับ ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะฮะอาจจะทำให้ปีนี้พลคงไม่สามารถจัดงานปาร์ตี้ใกล้ชิดกับแฟนๆได้ครับแต่เหล่ากำลังใจของพลนะฮะก็ได้รวมตัวกันทำสิ่งดีๆเสมอเลยนะครับปีนี้ครับร่วมกันส่งฟู้ดทรัคไปจอดให้บริการแก่ผู้ที่ไปบริจาคโลหิตที่ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติสภากาชาดไทยนะครับซึ่งวันนี้นะฮะเป็นวันแรกครับที่ใครไป บริจาคโลหิตที่สภากาชาดไทยนะฮะจะได้รับปฏิทินโชคดีปีเสือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่มีรูปของนักแสดงช่องสาม สวยหล่ออยู่ในนั้นเลยนะฮะให้ได้ดูกันตลอดทั้งปีเลยและแน่นอนครับหนึ่งในนั้นก็มีรูปของพลด้วยนะฮะทำให้ปีนี้พิเศษสุดๆเลยครับเพราะว่านอกจากจะ ผู้ที่ไปบริจาคโลหิตจะได้รับปฏิทินแล้วนะฮะยังได้อิ่มท้องไปกับขนมและน้ำอร่อยๆนะฮะพร้อมของที่ระลึกสุดพิเศษจากฟู้ดทรัคของแฟนๆคลับของพลอีกด้วยนะฮะโดยรถฟู้ดทรัคนี้นะฮะเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะฮะแจกกันยาวๆไปจนถึง สิบหก มกราคมเลยนะครับซึ่งก็ขอประชาสัมพันธ์เล็กน้อยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้ปฏิทินโชคดีปีเสือ
ค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับก็สามารถไปร่วมบริจาคเลือดได้ที่สภากาชาดไทยแต่ถ้าใครที่ไม่สะดวกที่จะบริจาคแต่ว่าเอ้ยอยากได้ปฏิทินนะครับก็
อืม
ค่ะ
สามารถไปที่ YouTube ของเราได้นะฮะแฟนเพจครัวสามสีนะฮะ อี พี ที่ เจ็ด เทปของพลนวัฒน์นะที่มาร่วมทำอาหารกับเราพร้อมกับร่วมกิจกรรมในเพจนะฮะเรามีปฏิทินมาแจกกันให้ ห้า รางวัลก็ไม่แน่อาจจะเป็นผู้โชคดีกันก็ได้นะครับ
อ่าค่ะและช่วงหน้านะคะคุณซีฉัตรปวีก็ยังคงอยู่ที่งาน ซี อี เอส สองพันยี่สิบสอง วันนี้ค่ะคุณซีจะพาเราไปดูสุดยอดยานพาหนะส่วนบุคคลที่แปลกและล้ำสุดๆจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวกลับมาติดตามในช่วงหน้าอีกสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัด มหาชน
ก๊าซหุงต้มพีที
คุณผู้ชมคะเป็นอีกหนึ่งวันนะคะในการบุกตะลุยงานนวัตกรรมระดับโลกนะคะ ในปีนี้ค่ะถึงคนจะบางตาไปบ้างนะคะ แต่ว่ามีนวัตกรรมที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่อง ด้านข้างสีนี้คือ Wheel Model เป็นยานพาหนะขับเคลื่อนส่วนบุคคลที่พับได้ค่ะ เป็นคอนเซ็ปต์ที่น่าสนใจและยังมีอีกหลาย ๆ ตัวนะ เดี๋ยวสิพาไปดู
ตัวแรกนะคะ Wheel Model F ตัวนี้เป็นยานยนต์ไฟฟ้าส่วนบุคคล น้ำหนักก็เบา พับได้ประหยัดพื้นที่ใช่ค่ะ เก็บท้ายรถได้เลย ผู้สูงอายุหรือคนมีปัญหาการเดิน ก็สามารถใช้งานได้เหมือนกับวีลแชร์ค่ะ แต่ว่าดูดีกว่า โหมดช่วยเดินจะสามารถช่วยทรงตัวให้ใช้ชีวิตได้ด้วยตัวเอง ใช้การทำกายภาพบำบัดฟื้นฟูร่างกายกับอาการเจ็บป่วยได้ ตัวรถเชื่อมต่อกับแอปบนสมาร์ทโฟนล็อกรถไม่ให้คนอื่นใช้งานได้ค่ะ รวมไปถึงการเช็คข้อมูลระยะทางที่วิ่งไปและแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ก็ได้ Pickwheel ตัวนี้สิไปทดสอบมาแล้ว เป็นยานพาหนะไฟฟ้าส่วนบุคคลจากฝรั่งเศส เน้นควบคุมด้วยการใช้เท้าซ้ายขวาไปข้างหน้าหรือหลังทำให้เรามีมือว่างๆทำกิจกรรมอื่นๆ หยิบของจับของ ซึ่งเขาออกแบบมาพร้อมกับงานด้านบริการลาดตระเวนและความปลอดภัย ตัวรถน้ำหนัก ยี่สิบเจ็ด กิโลค่ะ จริงๆ เห็นแบบนี้เบานะ พับได้ นั่งได้สูงสุดต้องน้ำหนักไม่เกิน หนึ่งร้อย โลนะคะ แบตเตอรี่ใช้เวลา หกถึงเจ็ด ชั่วโมงวิ่งได้ไกล สามสิบ กิโลค่ะ ตัวต่อมา Moon Bike ตัวนี้ซิก็ไปดูมาแล้วเป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าสำหรับคนที่ชอบเล่นสกีเขาบอกว่ามันสนุกเลยค่ะ เล่นไม่เก่งไม่กลัวล้มเลย เปลี่ยนมาขับสกูตเตอร์ตัวนี้ข้างหน้าเป็นสกีล้อหลังเป็นตีนตะขาบค่ะ ก็จะขับขี่ง่ายได้ทุกพื้นที่แต่ยังได้feeling สกีอยู่ ซึ่งทำความเร็วสูงสุดได้ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแถมยังใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ก่อมลพิษดูแลรักษาง่าย ปีนี้พร้อมวางขาย สี่ร้อย คันค่ะ ไปทดสอบในสกีรีสอร์ทมาแล้ว คันต่อมาคือมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า Breaker ซึ่งมาในดีไซน์สวยสวยกึ่งบิ๊กไบค์แต่เล็กกว่า โครงหลักเขาเป็นอลูมิเนียมเบาๆค่ะ เลือกปรับแต่งตัวรถเป็นสไตล์ที่เราชอบได้ก่อนซื้อ ซึ่งแบตเตอรี่เนี่ยใช้ได้ไกลถึง ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อการชาร์จ หนึ่ง ที โหมดที่เราเลือกใช้ต่างๆ จะมีโหมดความเร็วสูงสุดก็ประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้น หากยังวิ่งไม่จุใจก็สามารถจ่ายเงินติดแบตเพิ่มให้วิ่งได้ไกลขึ้นก็ได้ค่ะ ปิดท้ายด้วยสตาร์ทอัพผลิตรถยนต์บินได้ที่ชื่อ SkyDrive พัฒนาบินได้ สี่ ใบพัด ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยค่ะ ตัวนี้มีระบบความปลอดภัยแต่ละใบพัดพร้อมกับการขับขี่อัตโนมัติที่รองรับน้ำหนักสูงสุด สี่ร้อย กิโลกรัม ตัวต้นแบบที่นำมาโชว์บินได้ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้นค่ะ แต่แผนต่อไปคือเตรียมต่อยอดเป็นแท็กซี่บินได้ สอง ที่นั่งคาดว่าจะให้บริการจริงประมาณปี สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบห้า นะคะ
คุณผู้ชมสามารถดูคอนเทนต์ที่น่าสนใจนะคะ ที่เป็นเทรนด์อัปเดตระดับโลกนะคะ ในช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของสีได้ ครบทุกช่องทางจัดเต็มมาให้ชมแล้วแน่นอนนะคะ ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราค่ะ ตอนนี้ส่งต่อไปที่ผู้ประกาศข่าวสามสีเลยค่ะ
ขอบคุณคุณซีนะคะ แล้ววันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ถ้าเป็นสถานการณ์ปกติแล้วเนี่ย เราก็จะออกไปทำบุญ สวดมนต์ ฟังเทศน์นั่งสมาธิที่วัดกัน แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า แบบนี้เนี่ย การปฏิบัติธรรมอยู่ที่บ้านเนี่ยก็จะสะดวกที่สุดนะคะ โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยเราก็สามารถปฏิบัติธรรมออนไลน์ได้แล้วล่ะค่ะ เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันพระคณะอนุกรรมการส่งเสริมสนับสนุนการสร้างนวัตกรรม เพื่อการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ จึงร่วมกับเว็บไซต์เวียนเทียนออนไลน์ ขอเชิญทุกท่านร่วมสวดมนต์ นั่งสมาธิ ฟังเทศน์ทุกวันพระ ผ่านช่องทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ปฏิบัติธรรมออนไลน์ ดอท คอม โดยในระบบปฏิบัติธรรมออนไลน์นี้นะคะ ทาง Next Gen Solution Clubhouse และกลุ่มบริษัท Search ซึ่งมีพระมหาดรณัฐพงศ์ทิตปัญโยนาคถ้ำเป็นที่ปรึกษาฝ่ายสงฆ์เป็นการต่อยอดพัฒนาระบบจากระบบเวียนเทียนออนไลน์ มาสู่ปฏิบัติธรรมออนไลน์ ซึ่งจะมีทั้งการสวดมนต์ที่บอกเลยว่าครบถ้วน ทั้งบทสวดทำวัดเช้าทำวัดเย็น มีทั้งแบบแปลและไม่แปล รวมถึงบทสวดเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยส่วนใครที่อยากบริหารจิตด้วยการนั่งสมาธิ ก็สามารถร่วมนั่งสมาธิแบบเบื้องต้นได้ นอกจากนี้นะคะยังสามารถฟังเทศน์จากพระนักเทศน์จากวัดต่างๆได้ ซึ่งจะมีเพิ่มทุกวันพระ รวมถึงยังมีข้อมูลความรู้ในทางพุทธศาสนา ในรูปแบบอินโฟกราฟิกที่เข้าใจง่ายอีกด้วย เรียกว่าอยู่ที่ไหนก็สามารถสวดมนต์และปฏิบัติธรรมได้ ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ปฏิบัติธรรมออนไลน์ ดอท คอม ค่ะ
และวันนี้นะคะก็หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วค่ะ ขอบคุณผลิตภัณฑ์แชมพูย้อมสีผมเดแฮนะคะชุดพิธีกรจากมิจิแบงคอกแล้วก็เบสิกอินสติ้งค่ะ วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ